อ่าสวัสดีทุกคน มาวันนี้ป้าเหวียน มาชวนกินข้าวอีกแล้ว อืม วันวันนึงก็ มีคนมาชวนกินทุก ทั้งวัน อืม วันนี้ป้าเหวียนก็มาชวน เพื่อนๆกินกันด้วย อืม วันนี้เมนูเสนอ ผัด ผัดกะหล่ำอืมกะหล่ำ วันนี้ผัดกะหล่ำกะ ใส่ กุ้งใส่เห็ด กุ้งสด แล้วมี ปลาส้ม อืมปลาส้มทอด อาหารง่ายๆ อาหารบ้านๆนี่แหละอร่อย <coughs> ช่วงนี้ ไอบ่อยตั้งก็ตากฝนวันนั้น อืม มันก็ จะจืดๆอาหารก็จืดอืมไข่กุ้ง กุ้ง แต่กุ้งอ่ะ ป้าแหวนกินเยอะไม่ได้ เพราะว่าเป็นไอ้ความดันเบาหวานกินกุ้งก็กินแค่พอประมาณแค่หายาก กินมากก็ไม่ได้ แต่ก็ทำอะไรมาให้ก็ต้องกินเนาะอืม ก็ เปิดไปทางไหนก็มีแต่คนชวนกินข้าวกินข้าว <coughs> ป้าเหวียนกินแล้วนะ <coughs> ก็ชวนใหม่ก็กินใหม่อีกกินได้กินได้หมดวันแหละ ดึกๆก็ยังมีคนมาชวนกินข้าวเลย <coughs> บางทีชวนไปชวนมาเห็นไปแล้วหิว มาม่า อืม อืม ปลาส้ม กินไปแล้วก็ เนี่ยปลาส้มเนี่ยมันมันใช้ของทะเลหรือเปล่าแต่ปลาแหวนกินทีไรก็ มันจะเจ็บคอนิดหน่อยเจ็บแล้วก็แพ้คันทุกวันนี้ต้อง ต้อง มียา ยาแก้แพ้แก้คันกิน อืมแก่แล้วเนาะทำอะไรก็ทำได้ปะ อืม อ่าทุกคนที่มาชวนป้าแหวนกินข้าวป้าแหวนกินแล้วนะกำลังกิน อืมถ้าใครยังไม่กินก็หากินจ้า จะ กินคนเดียวอย่างนี้ทุกวันแหละเช้ากลางวันเย็น ไม่มีใครกินด้วยเนาะ คนกินด้วยก็ไปอยู่บนฟ้าแล้วอืมเราอยู่ บนดินก็ กินคนเดียวไป ก็ ไม่มีอะไรก็แค่มามามาบอกคนที่ชวนกินข้าวอ่ะอืมป้าแหวนกินแล้ว แต่ก็ขอบคุณนะที่มาชวน กินหมดวันหมดมือแหละอ่าก็แค่นี้ก่อนนะจะจะเริ่มต้นกินจริงๆจังๆแล้วอืมสวัสดีนะจ๊ะทุกคนอยู่ดีมีแรงอืมสวัสดี